malisorn
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาลีซอน
มาลิซอน ก็คือไม่พร้อมกันตามคอนเซปต์เหมือนเดิมนะคะ
<laughs>
ไม่เคยมีอะไรพร้อมอยู่แล้วใช่
ไม่นัดไม่มีนัดไม่มีนัดแน่นอน
ไม่มีฝึก คือวันนี้นะคะ เราก็จะพามากินไก่ทอด ฟ้า ไก่ทอด คอหมูทอด ที่เขาว่าดีว่าเด็ดจะปังยังไงนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ย เป็นไก่ทอดในตำนานอีกร้านหนึ่งนะคะแถวตอนนี้เราอยู่ในซอยเจริญพา
อืม เจริญพาณิชย์ค่ะ
พาณิชย์เหรอ
ใช่เจริญพาณิชย์ขายดีมาก ได้ยินชื่อเสียงร้านเนี้ยมันนานมากแล้วแต่ว่าไม่เคยมาลอง
อืม
วันเนี้ยนะคะเราจะได้ลองไปพร้อมๆกันค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะเดินเข้าซอยเจริญพาณิชย์นะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ จุดสังเกตของร้านฟ้าไก่ทอดก็จะอยู่นี่ค่ะ ตึกสีฟ้านะคะร้านฟ้าไก่ทอดก็จะอยู่ด้านหน้าเลย
หรือว่า หรือว่าตรงกันข้ามนะคะ เป็นวัดจีน จุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ให้มีต้นไม้สีเขียว เราก็จะเจอเลย
<laughs>
ตรงข้ามก็จะเป็นร้านไก่ทอด
ใช่ หาไม่ยากค่ะ ง่าย
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราเดินข้ามถนนไปที่ร้านดีกว่าเนาะ ไป
ๆไปค่ะ
หิวแล้วอ่ะ
มะมะมะลิ มะมะมะลิ มะลิซ้อน
นี่ค่ะตามนี้นะคะ
อันนี้นะคะเนี่ยตัวเนี้ยเป็นไฮไลท์เลยค่ะ ปกติอะคอหมูย่างอะมันจะย่างใช่ไหมแต่เนี่ยคือคอหมูทอด
อืม
ไฮไลท์เด็ดของร้านเลยค่ะ
แล้วเขาก็ทอดใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ก่อน เฮียสวัสดีค่ะ
ใช่โทรตามเลยครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
ครับผมสวัสดีครับ
ะ ร้านเปิดกี่โมงคะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
อ๋อสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงกี่โมงคะ
ประมาณห้าโมงของก็จะไม่ครบแล้วครับ
อ๋อ อย่างนี้กี่ไม่กี่ชั่วโมงของก็หมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ที่ว่าแน่ๆโทรมาก่อนดีกว่า
แต่ว่าลุงมี
อ๋อ
ใช่เพราะ
สองที่ใช่ไหมคะที่
ช่วงเที่ยง
อ่าเดี๋ยว
ขาย
มีเดี๋ยวนี้
นี้เหลือที่เดียว
อ๋อเดี๋ยวนี้เหลือที่เดียวแล้วนะ อัปเดตนะคะเหลือ
นะครับผม
เออ
ที่เดียวแล้วคือตรงนี้เลย
ค่ะ
ประมาณช่วงเที่ยงถึงประมาณบ่ายบ่ายบ่ายสองอะครับออเดอร์จะเยอะครับ เพราะเขาโทรมาตั้งแต่เก้าโมงแปดโมงเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็เนี่ยประมาณเราเอามาจำกัดฮะ
อืม
เพราะเราต้องเลือกไซส์ไซส์ไซส์มันจะเท่าๆกันหมดครับข้อหมูเรา
อืม
อ๋อ
ก็ต้องเลือกร้านที่เราเลือกทุกวัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม คือหมดก็คือหมดนะ
เนี่ยเออ แต่อันนี้ก็คือหมดนะ
อย่ามาวอแว
ใช่ อันนี้เขาเพิ่งทอดเพิ่งทอดไงแล้ว
ลุงบอกครับผมอย่าวอแว
ครับผม ครับผมอย่าวอแว
หมดคือหมด คือถ้าไม่ทันคือไม่ทันเธอพลาดเอง
แล้วมาที่นี่อะไรแนะนำคะ
มีคอหมูครับเป็น signature ของร้าน
ค่ะ อ๋อ โอเค แล้วอย่างวันหนึ่งเนี่ยขายได้เยอะไหมคะเฮีย
ก็ ประมาณร้อยอะครับรวมทั้งหมดเลย้ร้อยโลอะครับ
โอ ย หมายถึงเราใช่ปะ <laughs> ร้อยโล ได้ค่ะ งั้นวันนี้เราเอาทุกอย่างเลยเนาะ
โทรมาก่อนเนี่ย
เราหิว
ลุงอยากรู้ว่าว่าเคล็ดลับของลุงอะค่ะ ที่ว่าไก่อร่อยเนี่ย เคล็ดลับของร้านเนี้ยคืออะไรคะ
ใหม่ทุกอย่างสดทุกวันฮะไก่หมูเนี่ยสดทุกวันน้ำมันเปลี่ยนทุกวัน
สดทุกวัน อื
อ๋อ
ม
นะสดทุกวันเลยครับ
เอ้ยแต่จริงนะน้ำมันแบบไม่ไม่ขุ่นนะจ๊ะ
น้ำมันมันใสนะใช
เอ่อ
สดทุกวันครับน้ำมัน
งั้นวันนี้หนูสั่ง
ครับผม
ไก่ทอดหนึ่งแล้วที่เหลืออันนี้หนูขอฟรีนะคะ
อันนี้ให้ฟรีอยู่แล้วครับ
พูดเล่นพูดเล่น
ไม่เรามีให้ข้างหลังอยู่แล้วครับ
กะเอาคุ้มเลยอ่ะ
เอาเอาเนี้ยค่ะหม้อหนึ่งกระติกหนึ่ง
เอาเอาน้ำมันนะคะ
กินหมดอย่าให้ฟรีเลยเนี่ยอันนี้หม้อเนี่ย
จริงเหรอโอ้ยหนูกินให้ปากพองเลย
เออไม่มีอะไรหมดก็
ลุงแล้วลุงอ่ะตื่นมาแบบว่าจัดของเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยซื้อของนั้นเริ่มกี่โมงอ๋อ
จริงเหรอ
ตีสี่
โ
ตีสี่
ตีสี่
ห
ตี
เลย
หนึ่งข้าวเหนียว
สี่หุงข้าวเหนียวตีห้าครึ่งไปตลาดครับ
โอ้แล้วน้ำจิ้มอ่ะ
สูตร
น้ำจิ้มมีสูตร
สูตรคุณฟ้าเลยให้ไหนน้ำจิ้มเนี่ย
จริงเหรอ
ก็คือเป็นภรรยาของคุณลุงก็เลยตั้งชื่อว่าร้านฟ้าไก่ทอดเลย ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกอย่าง
อ๋อ อันนี้นะคะหยุดวันอาทิตย์นะ
เมื่อก่อนมีขายในสำเพ็งดั้งเดิมอ่ะเราไปขายในลูกค้าไม่รู้จักชื่อพวกเฒ่าแก่เขาก็บอกให้ลูกน้องมาซื้อร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
อ่า
เนี่ยอันนี้ก็เรียก
อืม
อ๋อ
พี่ฟ้าพี่ฟ้าเรียกไปเรียกมาก็เลยก็
อ๋อ
ร้านฟ้าเนี่ยง่ายดี
แล้วลุงขายมากี่ปีแล้วอ่ะ
สิบหกมา
โห
โอ้
งั้นเราสั่งเถอะหิวแล้วอ่ะเนี่ยค่ะสดใหม่จริงดู คือจะบอกว่าคุณลุงเนี่ยเติมของทอดตลอดเมื่อกี้ตอนเจ้ามานะคะคือแบบ
จริงเมื่อกี้มีแก๊ปมาต่อคิวเยอะมากเลยนะเออคนมาเรื่อยๆเลยค่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบเที่ยงแล้วคือคุณลุงเมื่อกี้ถามคุณลุงแล้ว
ไม่มีอะไรเลย เออ ใช่ อืม อืม อืม
คุณลุงบอกว่าตอนนี้เหลือแค่หนึ่งสาขาแล้วนะคะอยู่ตรงนี้จากที่เมื่อก่อนอาจจะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่สำเพ็งตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณลุงบอกว่าถ้าจะมาหรือถ้าจะจองอะไรแบบเนี้ยขอให้โทรมาก่อนเลยของหมดตั้งแต่สามสี่โมงแล้ว
อืม ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าคุณลุงแบบจำกัดแค่ไหนแค่นั้น
เนี่ยก็คือยุ่งตลอดเลยนะคะอันนี้เป็นเจฟ้านะคะ ผู้คิดสูตรน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มแจ่วที่ทางร้านสูตรคิดสูตรเองเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า
ใช่ แอบถามคุณลุงด้วยนะว่าทำไมถึงชื่อร้านฟ้าคือคุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะไม่มีชื่อร้านอะไรหรอกก็คือขายง่ายๆแต่ว่าคือเหมือนมาซื้อไก่มาซื้อไก่จนแบบ
อืม อืม
ร้านฟ้าก็คือภรรยาของคุณลุงก็เลยเกิดเป็นชื่อร้านฟ้าไก่ทอดค่ะ
อืม ร้านฟ้า ที่ไลน์แมนมาตลอดโชคดีมากมาตอนเวลาเนี้ยเพิ่งแบบเพิ่งลงเมื่อกี้คุณลุงเพิ่งลงของเนาะทอดใหม่ใช่
จริง
ก็คือแบบเรียวๆไปเลย
จริง
อ๋อ
ถ้ามาสายวันนี้คือแบบไม่ได้กินนะ
จริงแล้วกลิ่นไก่เนี่ยหอมตลอดคือมันยั่วยวนตลอดเลยนะเนี่ย
โอ้ จริงจริงจริง
เรานั่งอยู่ใกล้กระทะมากอะ
นอกจากไก่นะคะลูกชายอะค่ะลูกชายค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ขยันขันแข็งมากช่วยกันแบบ
ใช่ค่ะดูแข็งแรงมากเลย
<laughs> กำยำกำยำ
ขอบคุณโอ้ไม่เป็นไรเลยครับ
เจ้าของร้านน่ารักด้วยขอบอกเลยทุกคนคะทอดไม่ทันสับไม่ทันกันเลยจริงๆค่ะสมชื่อเลยนะที่ได้ยินว่า
เจ๊ฟ้าเจ๊ฟ้าลูกชายอ่ะลูกชายอ่ะ ลูกชายอ่ะ
น่ารักน่ารัก
มะลิซ้อน
นี่นะคะ เมื่อกี้เราก็ได้สั่งไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นคอหมูย่างทอดค่ะสามขีดจุกๆไปเลยนะคะ ส่วนอันนี้คือ
นี่ดูสิน่องไก่ของฉัน เพิ่งทอดใหม่ๆกรอบๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปีกไก่ทอด ส่วนอันนี้เป็นสะโพกนะคะ ที่เขาสับมาให้แล้วนะคะ แล้วก็โรยด้วยเศษแป้งที่เขาทอดนะคะ แล้วก็โรยทุกคนคือชอบใช่อันนี้คือไฮไลท์บอกเลยใช่จริงแต่มากไปกว่านั้นอ่ะ
กรอบๆอะไรอย่างเงี้ยเออกินเล่นๆแต่
อันเนี้ย ก็คือเป็น signature ของที่นี่
ใช่ คุณลุงบอกแล้วว่านี่คือไฮไลท์ขายดีมาก
ใช่
แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือข้าวเหนียวค่ะ
อืม อืม
เรามาดูกันนะว่ามันจะแบบ
ได้ ขอกินเลย
อร่อยยังไง
ไม่ไหว
ใช่
อันนี้สามขีดเลย
อันนี้เออสั่งสามขีด อันนี้สั่งสามขีดใช่
ลองกินแบบไม่จิ้มก่อนละกัน ฉันขอกินแบบไม่จิ้มก่อน
เออ ฉันกินใช่ไหม
เฮ้ย
ยังไง
อร่อยว่ะ
อร่อยมาก
อืม
ปกติบอกเลยว่ากินแต่คือคอหมูย่างแบบคอหมูย่างอะแต่อันเนี้ยมันคือคอหมูย่างเอามาทอด
อืม
แล้วคือคุณลุงบอกว่าจะต้องสั่งคอหมูอะจากร้านเดิมเท่านั้นเป็นร้านประจำของคุณลุง
ใช่ เดี๋ยวขอชิม กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาจะมีมาให้สองแบบนะคะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วแล้วขอกินน้ำจิ้มแจ่วก่อน วิตายละ นี่
ดูเข้มข้นมาก
ใช่เข้มข้นมาก อืม
ฟินเนาะแบบกินคู่กัน
อืม คือมีความความหอมของมะขามเปียก แต่น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยติดหวานนิดนึง แต่ว่าถือว่ากลมกล่อมลงตัว
อืม
ถ้ากินกับของกรอบของทอดเนี่ยนะคะ
อืม
ดี
เนี่ยดูแบบซูมได้ใกล้ๆเลยนะคะ
แต่ว่า อืม
มันกรอบข้างนอกเนี่ย แล้วมันแบบจุยซี่ข้างใน
สำหรับคนที่มีเด็กมาด้วยนะคะ ไม่ทานเผ็ดเขาก็จะมีน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มไก่มาให้ด้วย
อืม
ดีอะ ว่าไม่พอว่ะสามขีด
มันจะแบบ
ต้องสั่งเพิ่ม
อันเนี้ยมันจะออกเปรี้ยวหน่อย
เออ เอาจริงบ้านึกถึงอะไรปะกินอย่างเงี้ย
ใช่
ยำ
อ่า
อืม
กินยำอ่ะเอาจริงบ้าไม่แปลกใจเลยเพราะทำไมเหลือแค่สาขาเดียว
อืม
ดูคนดิมาเรื่อยอ่ะ
คือแบบ แค่สาขาเดียวอะคุณลุงอะก็คือแยกร่างไม่ถูกแล้วนะ
ทอดไม่ทันแล้วอ่ะ จริง
ถ้าเกิดมีการย้าย location คือยุ่งแล้วอะ
ใช่
ต้องมีการเคลื่อนย้ายไก่ไม่ไหว
ไม่ไหว
นี่เป็นกันป้าเวลากินข้าวเหนียวอะจะต้องปั้นอะเป็นป้าไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ถ้าใส่ปากข้าง
ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงแบบจะไม่หยิบกินนะแต่แบบเป็นสายปั้น
ๆเออใส่ใส่ขอใส่แว่นหน่อยค่ะไม่ไหว
เออข้าวเหนียวเขาอะ ร้อนๆเลยมันจะแบบพอกินแล้วมันจะนุ่มๆบางร้านอะข้าวเหนียวเขาจะแบบเหมือนทิ้งไว้นานแล้วอะมันก็จะมีความแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
คนจริงต้องกินข้าวเหนียวอย่างนี้ต้องมัดต้องมัดต้องแบบกำเป็นปั้นไม่รู้ทำไม
อ่ะ เออ ไฮไลท์นะคะ มาดูกัน อ๋อ
เฮ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแบบกัดอะช่วงกัดคือแบบกรอบมาก เอาจริงป้านี่ยังติดใจกับอันเนี้ยคือ move on ไปไก่ไม่ได้แล้วอะ move ไม่ไหว
เฮ้ย เธอต้องสั่งอันนี้เพิ่มว่ะ
มันดีมากครับ
ดีมาก
ทุกคนดูดิ คุณลุงทอดแบบ
พอไม่ไหว
มือระวิงอะไม่ไหว
มือสวิงอ่ะ
อืม
อืม
ทีมงานทุกคนอะไม่ได้ว่างเลยนะ คุณพี่ฟ้า แล้วก็ลูกๆคือแบบทุกคนช่วยแบบ
อืม
ใช่
คือ
ยุ่งมากอะเรียกว่ายุ่ง
เนี่ยที่มันกรอบอ่ะ ที่มันกรอบนอกแล้วก็นุ่มในมีความจุยซี่นะคะ ก็คือแบบ ความแบบไฟมันก็ต้องกำลังดีด้วยอ่ะเออ
อืม
อุณหภูมิมันต้องได้ เก่งมากเลยอ่ะ มันดีมากเลยนะ ดูดิ ดูจุยซี่ดิเงาปะ
เมื่อกี้ได้ถามเคล็ดลับคุณลุงนะ คุณลุงบอกว่าสดใหม่ทุกวันน้ำมันอ่ะเขาเปลี่ยนทุกวัน
เออ ใช่
น้ำมันเนี่ยไปดูที่กระทะนะคะ น้ำมันมันใสไม่เหมือนแบบอย่างบางทีร้านอื่น ถ้าน้ำมันมันเก่าอ่ะมันก็จะมีความแบบขุ่นๆน้ำดำอะไรอย่างเงี้ย
ยำ แล้วกินไปมันก็รู้เว้ย มันจะเหมือนเหินๆอ่ะ
อืม ใช่
อืม มันจะดำย่างไก่ไม่ดำเลย ไก่สีทอง
ส่วนคอหมูนะ คือมันจะเป็นกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในจริงๆ ข้างในเนี่ยมันจะแบบคือกินเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกแบบจุยซี่กรึบๆอะเหมือนเป็นช่วงนมช่วงอะไรของหมูอะเนี่ยดูสิ
อร่อยอ่ะ แล้วตัวแป้งเขาอะค่ะ มีรสชาติด้วยนะ เหมือนเขาแบบ
หมักมาแล้วอะไรแบบเนี้ยเออ
เออใช่เหมือนเขาปรุงรสมาแล้ว แล้วก็แบบเอามาหมักอันนี้ทีแล้วเอาไปทอด ก็คือแบบว่าดีรสชาติแบบ แล้วกินกับน้ำจิ้มที่เขาให้มาก็คือแบบ ดีแล้วอะค่ะ ก็คือไม่ไม่แปลกใจว่าทำไมแบบหมดเร็วเนาะ
นี่ชอบน้ำจิ้มแจ่วมากเลยนะ
เออเหมือนกัน
รู้สึกประทับใจน้ำจิ้มแจ่วอะแบบ
อืม
ไม่เผ็ดมากนะคะแต่จะมีความแบบเปรี้ยวนำหน่อยๆ
หอม
แล้วก็หวานแต่แบบไม่ได้เผ็ดอะไรจนเกินไป
อืม ใช่ ดีอ่ะ
สำหรับใครที่แบบไม่ได้ชอบกินเผ็ดก็มีน้ำจิ้มไก่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันมันต้องมียำ
จริง คือโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินคอหมูอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อย่าบอกบอกให้เฮียเฮียทำยำ
แค่นี้ก็คงขายไม่ไหวอ่ะ
ไม่ว่างแล้วแค่นี้เฮียไม่ว่างแล้ว
เฮียทำยำ
ถ้าสังเกตดีๆนะคะ พวกเรา malisorn เนี่ยจะชอบกิน
เดี๋ยว
หมูกรอบหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ อะไรที่อ้วนๆอ่ะ
จริงอะไรอะไรที่มีการทอดอ้วน
จริงอะไรที่อะไรที่แบบ จริง แล้วของทอดอ่ะ ต้องอร่อยนะ ไม่งั้นไม่เสียเวลากิน
ๆอืม
ขี้เกียจออกกำลังกาย เจ๊ฟ้าเจ๊ฟ้าต้องทำยำแล้วอ่ะ
นะ
เนี่ยมันมันดีมากเลยแค่กินกับยำอ่ะ
นี่ค่ะบางบางคนลูกค้าเขาก็จะราด
อืม
หรออืมเออราด
ราดเอาเอง ที่เราไม่ยำนี่เพราะอะไรลูกบางทีมีเด็ก
ใช่
ผู้ใหญ่
อ๋อใช่
ถ้าเขาอยากแซ่บเขาก็ให้เอาจิ้มตรงเนี้ย
อืมอืมแล้วก็ราดเนาะ
อื
อ่า
เออได้
ม
สุดยอดจริงอ่ะ
เข้าใจอะ
ค่ะ
แค่นี้เจ๊ฟ้าก็ไม่ว่าง
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อย
แล้ว
มากเจ๊ฟ้าเอาเนี่ยราดตะกร้อ
มาก
เจ๊ฟ้าอย่างแป้งอย่างเงี้ยค่ะ มีการเอาไปปรุงรสอะไรไหมอ่ะ
คือคือเราหมักค่ะ
อ๋
ของทุกอย่างนี่เรา
อืม
อ
หมักนะเราไม่ได้ชุบและทอดนะ
เอาเห
ทุกอย่างเรา
อืม
รอ
จะต้องหมักค่ะ
เนี่ย
หมัก
อ๋อ
ว่าแล้วว่ามันมีรสชาติที่อร่อย
ประมาณสามชั่วโมงเราถึงจะ
สามชั่วโมงเลยเห
หมักเรา
อืม
รอ
สามชั่วโมงเราถึงจะลงมาขายนะ
อ๋อไม่น่าตื่นตีสี่ไงเออ
อ่า ตีสี่เราต้องเป็นเซตๆค่ะนึ่งข้าวเหนียวก่อนล้างข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวเสร็จ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปตลาดตลาดกลับมาก็ต้องล้าง เราไปคัดคัดทุกชิ้นทุกส่วนนะไก่เนี่ย
อืม
เราไม่ได้ให้เขายกเซตนะ
อันเนี้ย มะนาวแท้ด้วย
คัด ค่ะ น้ำจิ้มนี่เราก็ต้องใหม่สดทุกวันค่ะ
อร่อยอ่ะ เออ
ค่ะ เน้นตรงนี้ความความสดสะอาด
เจฟ้าถามหน่อยสิว่าช่วงโควิดอย่างเงี้ยเจฟ้าได้รับผลกระทบไหมร้านเจฟ้าหรือว่าก็ยังขายดีเหมือนเดิม
อืม
ก็มีค่ะหล่นนิดหน่อย
นิด
หรอ
ลูกค้าที่เขาออกบ้านไม่ได้
หน่อย อืม
อืม
ประเด็นหนึ่ง
แต่ก็ยังใช้แก๊ปอะไรอย่างเงี้ย
ทานทานรวมกันไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ใช่
ครับ
อืม
อย่างพนักงานเนี่ยตามบริษัทแบงก์เนี่ย ปกติจะมีประชุมทีก็ทานรวมกันได้ใช่ไหมคะแต่
อืมอืม
อืม
อันนี้มีโควิดเขาก็ต้อง save ตัวกัน คือแบบต่างคนต่างทานเงี้ย
เออ
แต่ก่อนนี่ยังทานรวมๆกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็มีบ้าง
ขอบคุณค่ะเห็นไหมอร่อยจริงเคล็ดลับเยอะแน่น
ขอบคุณค่ะ อืม จริง
ถามได้ตอบได้อะ
ไม่แปลกใจ จริง
<laughs> ถามว่า
ไม่แปลกใจอ่ะ
หมักยังไงอะไรยังไงเตรียมของยังไงบอกหมด
ทำด้วยใจอ่ะเนาะ
เลิศ น่ารักอะคือร้านเนี้ยเราแบบคือยังไงอะเขาไม่ต้องทำการตลาดหรือโปรโมทอะไรแต่ว่ามันอร่อย
เออ ของมันดีจริงอ่ะ
มันอร่อยจริงๆทุกคนก็เลยแบบว่าลงความเห็นว่าต้องมารีวิวร้านเนี้ยคือตอนแรกเราก็คุยกันว่าอยากได้อะไรที่มัน
ใช่ ที่แบบของอร่อยจริงแล้วแบบว่าเป็นแบบ
อืม
hidden นิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าอยู่ที่ไหน
ใช่
ใช่ปะ
ก็ได้
เอาจริงป่ะของอร่อยอยู่ที่ไหนคนก็มา
มันอยู่ที่เราอะเลือกดูดิ
เนี่ยเห็นปะ บ๊วยเซ็งเฮงยังสั่งอ่ะสองชิ้นอ่ะสองชิ้น
คือให้เก็บอะกลัวหมด
เออจริง
อ่ะ
เอางี้
ได้ยินไหมหมดหมดหมด
หมดแล้วอ่ะ
หมด
เฮ้ยอันนี้กี่โมง
โชคดีมากเลยนะ
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้บ่ายโมงบ่ายโมงสิบสามนาทีค่ะทุกคน
บ่ายนี่นี่
อืม
หมด
อืม
เออ
ดีใจมากที่มาตั้งแต่เที่ยงครึ่ง
แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างหมดนะคะจะเป็นแค่บางอย่างที่หมด
ใช่
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติใครอยากกินครบๆเนี่ยก็แนะนำให้มาแบบช่วงเที่ยงคือจริงๆร้านเฮียเนี่ยเขาจะเปิดสิบเอ็ดโมงใช่ไหมคะเปิดเตาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเขาก็จะพร้อมเริ่มขายเนี่ยช่วงเที่ยงขึ้นไปแต่ก็แนะนำให้มาประมาณเที่ยงบ่ายโมงประมาณเนี้ยแหละค่ะก็คือเรามาประมาณเที่ยงเกือบบ่ายก็คือได้กินครบก็คือแนะนำมาช่วงนี้นะคะงั้นขอตัวไปกินก่อนแล้วกันเนาะเอออันเนี้ยนะฉันต้องสั่งเพิ่มนะ
อืม
อันนี้
จริงอันเนี้ยไม่ไหวฉันจะเอากลับบ้าน
ข้าวเหนียวจริงฉันก็ชอบนะ
จริงอืม
malisorn
โอ้ยอืม
เป็นที่ฟันเป็นที่ฟัน
อืม
สุดยอดโอ้โหเสียงกรอบคือ
อืม เหลืองอ่ะ
ละมุน
อร่อยอ่ะดีมากอืมปิดรับแล้วเมื่อกี้บอกว่าแบบปิดเลยปิดเลยในไลน์แมนหมด
ทำไม่ทันแล้ว
ใช่เพื่อนๆควรมา standby ตั้งแต่เที่ยงครึ่งใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะเที่ยงครึ่งต้องมาแล้วหรือถ้ายังไงนะต้องโทรมาเลยต้องโทรมากักตุนไก่ไว้เลยจริง
เออ ชัวร์ ชัวร์สุดโทรมาจอง
อืม
แต่โทรมาจองต้องมาจริงอะไม่ใช่โทรแบบโทรเล่นๆว่าบอเบ้เบ้ไม่เอา
เออจะมาโทรแล้วเทอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
พ่อค้าแม่ค้าเขาเสียใจนะจ๊ะทำแบบนั้นน่ะ
มะมะมะลิ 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 มะลิซ้อน
ไม่หยุดเลยทอดไม่หยุดแพ็คไม่หยุดหั่นไม่หยุด
คือปิดไรเดอร์ไปหลายแบรนด์แล้วนะ
นี่ค่ะ
จริง
ครับผมครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะหนูโอนเกินหนูโอน
ขอบคุณค่ะ
ทำไม
เกินไปนะ
ทำไมโอนเกินนะครับ
คุณคุณค่าน้ำเกรงใจ
คุณพี่ฟ้าซื้อน้ำมาให้
เกรงใจ
ทุกคน คุณพี่ฟ้าซื้อน้ำให้เราด้วย
จริงน่ารักมาก
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไว้ถ้าหนูดังนะ
เฮงๆนะคะ
หนูจะกลับมาอีก
ใช่ ใช่
เดี๋ยวหนูจะกลับมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหนูดังก่อน เดี๋ยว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 แบบแน่นอนสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่า เธอให้ปะฉันให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีรอยฉันให้หมื่นฉันชอบมาก
ฉันจริงฉันทับใจมากเพราะว่าคุณลุงกับเจ๊ฟ้าน่ารักมากก็คือแบบเอาน้ำมาให้เราด้วยนะ
ของอร่อยแล้วยังแบบบริการประทับใจ
ใช่
จริงรสชาติดีพูดจาน่ารักคือแบบเป็นกันเองกับเราอ่ะเอ็นเหมือน
แล้วหนึ่ง ใช่
เหมือน feel เอ็นดูเราเหมือนเราเป็นลูกหลานเลยอ่ะแล้ว
อืม จริงจริงจริง
แล้วอันเนี้ยคือคือที่ ที่สังเกตนะคะ คือแบบว่ามีลูกค้าโทรเข้ามาเจ๊ฟ้าก็รับสายแล้วก็พูดจาน่ารักมากแบบ
เออ พูดใช่ใช่พูดจาดีมาก
คุณเอา เอาเท่าไหร่คะเอาเท่าไหร่คือแบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะอุดหนุนแม่ค้าแบบเนี้ยเขาแบบเขาไม่เชิดใส่ลูกค้าเลยต่อให้ร้านเขาจะขายดีแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยอืม
เออ จริง เออ จริงถึงว่าเขาจะยุ่งแค่ไหนอะไรเงี้ยเออจริงน่ารักจริงค่ะแล้วก็จะบอกว่าคุณภาพสดใหม่นะคะกับราคาแบบเนี้ยคือจะบอกว่าไม่แพงเลยแล้วซึ่งแบบอยากให้ทุกคนได้มาลองจริงๆนะคะเพราะตอนเนี้ย จะบอกเลยว่าเดี๋ยวร้านเนี้ยก็จะดังแน่
ใช่
แต่ว่าอยากให้รีบมากินก่อนก่อนที่จะแบบต้องไปต่อแถวกินกันหรือว่าจองกันข้ามวันข้ามคืนก็คืออยากให้ลองมากินกันก่อนนะคะ
<laughs> ใช่ จริงๆเขาดังอยู่แล้วแหละ แต่อาจจะดังอยู่ในแบบละแวกนี้บริเวณนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมมาริซอ
ใช่ เนี่ย ใช่ใช่ มารีซอน
recommend
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ malisorn สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มะมะมะลิ มะมะมะลิ มะมะมะลิ
เฮ้ยหมูหมด
เอา อะไรวะ เมื่อกี้
หมูหมดอีกแล้ว
นั่ง เฮ้ย เราเรานั่งตรงเนี้ยแค่แบบ สามสิบสี่สิบนาทีอะ
หมดแล้วนะ
ไม่มีอะไรให้กิน ตอนนี้เหลือแค่น้ำจิ้มมั้ง
อืม อืม ดีไม่ดีหมดเพราะบอกบอกว่าทำสดใหม่ทุกวันทำสดใหม่ทุกวันเหลืออันเนี้ยกระดาษห่อ
เออ เหลือแค่ไม้อะ จริง ไม่เหลือแล้ว
ยกกลับแล้วยกกลับแล้ว
จริงปิดร้านแล้วอะเร็วมากแม่เอาจริง
คุยไปคุยมายกกลับแล้วเนี่ยยังไงอะ
เออรส ดีแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงหุบร่มแล้วนะเก็บร้าน